ปีศาจแมงมุมมีอยู่ด้วยกัน7นาง7พี่น้องอาศัยอยู่ที่ถ้ำผ้าไหมครั้นคณะตี้เดินทางรอแรมมาถึงพระถังซัมจั๋งก็อยากเป็นพระเอกในตอนนี้ดูบ้างจึงตัดสินใจออกไปบิณฑบาตด้วยตัวเองพระถังมาพบกับแก๊งแมงมุมที่แปลงเป็นหญิงสาวมาดักรอก่อนที่จะถูกนางปีศาจปล่อยใยออกจากสะดือรวบรัดเอาไว้ก่อนจะจับมัดรอสวาปามต่อในอนาคตครั้น7แมงมุมจับพระถังซัมจั๋งได้แล้วก็ออกจากถ้ำไปอาบน้ำที่สระน้ำที่ไปแย่งมาจากนางฟ้าทั้ง7ครั้นหงอคงทราบเรื่องหงอคงจึงแปลงกายเป็นเหยี่ยวไปคาบผ้านุ่งที่พวกปีศาจเปลื้องไว้มาให้โป๊ยไก่ดูโป๊ยไก่นึกสนุกไปที่สระแล้วแปลงกายเป็นปลาลงไปแหวกว่ายเขาเคลียร์คอพวกสาวๆนิพพานน่ะ มีอยู่จริง ก่อนที่ตือโป๊ยไก่จะถูกนางปีศาจจับตัวกลับไปขังพร้อมพระถังซัมจั๋งต่อมาแก๊งแมงมุมได้สั่งให้พวกนางผึ้งทั้ง7อยู่เฝ้าถ้ำซึ่งเดิมพวกผึ้งถูกเหล่าแม่แม่แมงมุมดักจับไว้แต่พวกผึ้งขอชีวิตแก๊งแมงมุมจึงรับมาเป็นลูกเลี้ยงเมื่อเหล่าปีศาจผึ้งปะทะกับหงอคงพวกนางก็แปลงเป็นฝูงผึ้งจำนวนมากเข้าจู่โจมแต่หงอคงขี้เกียจเล่นด้วยจึงปิดเกมด้วยการเสกเอาฝูงนกไล่จับผึ้งพวกนี้ตูเย่ไปยกทีมเหล่าแก๊งแมงมุมจึงบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากพี่ชายอย่างนักพรตพันป่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปครับ